สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในเดือนเมษายน คือมีกำลังใจที่ดีมาก เข้มแข็งมากนะคะ คือคุณมีความมุ่งมั่น ไม่ท้อถอย ไม่กลัว กล้าที่จะฟันฝ่า และกล้าที่จะลุกขึ้นสู้ ซึ่งอะไรก็ตามที่คุณกำลังพยายามในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นในทางโลก หรือจะเป็นในทางธรรมนะคะ ก็คือคุณตั้งใจทำมาก มีความขยันมาก มีความเพียรที่สูงมากนะคะ และแม้ว่าจะมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น แต่คุณก็ยังมุ่งมั่นสานฝันต่อไปเรื่อยๆ รวมถึงพยายามตั้งสติรวบรวมสมาธิและใช้ปัญญาเพื่อฟันฝ่าทุกๆอุปสรรคออกไป และที่สำคัญคือ คุณได้นำเอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น กลับมาทบทวนเพื่อให้เกิดการพัฒนาในครั้งต่อๆไปด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ โดยสาเหตุที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างไม่ลดละความเพียรพยายามเช่นนี้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ และเป้าหมายนั้นก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ มีความหมายสำหรับคุณ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ คุณทำเพราะว่าคุณรักในสิ่งนี้จริงๆนะคะ คุณทำเพราะว่าคุณชอบจริงๆ คือคุณทำแล้วมีความสุขใจ มีความสบายใจนะคะ ทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า มีสาระ มีอิสระ ได้เป็นตัวของตัวเอง อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าการที่คนเรามุมานะเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องเป็นประจำแบบนี้นะคะ มันก็น่าจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นธรรมดา ถูกไหมคะ และในความรู้สึกเหนื่อยล้านั้น ก็น่าจะมีความทุกข์ใจปะปนมาด้วย แต่สำหรับคุณนะคะ ปรากฏว่ามีปะปนมาน้อยมากนะคะ เพราะเนื่องจากคุณ พยายามตัดสิ่งที่ลบๆทิ้งไป เช่น ความคิดลบๆ และพฤติกรรมลบๆ นะคะ พูดง่ายๆก็คือ คุณพยายามหักห้ามใจ พยายามไม่คิดในเชิงลบ ที่ทำให้จิตตก ทุกข์ใจ หมดกำลังใจนะคะ ส่วนพฤติกรรมใดๆ ที่คอยฉุดรั้งความก้าวหน้าพัฒนา คือคุณก็จะพยายามทำกิจกรรมเหล่านั้นให้น้อยที่สุด ยกตัวอย่างเช่น การดูหนัง ดูซีรีส์ หรือว่าเล่นเกมเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คุณใจแข็งมาก มุ่งมั่นมาก แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่กำลังทำมากๆนะคะ และเมื่อคุณใจแข็งมาก ใจเด็ดมาก ยอมตัดอะไรลบๆทิ้งไป เพราะฉะนั้นความทุกข์ใจจึงมีน้อยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้อย่างเต็มที่นะคะ และนอกจากนั้น คุณก็ยังพยายามประยุกต์ความรู้ ความเข้าใจในด้านต่างๆ ทั้งที่อยู่รอบๆตัวคุณ และจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะคะ ก็คือคุณรวบรวมผสมผสานเชื่อมโยงทุกสิ่งอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อต้องการให้บรรลุตามเป้าหมาย คือต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็มีความรู้นะคะ คือคุณคิดคำนวณทุกอย่างอย่างพอเหมาะพอดีกับสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นะคะ ก็คือสถานการณ์ในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างบีบบังคับคุณพอสมควร อาจจะด้วยเงื่อนไขของเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามา ซึ่งส่งผลให้คุณต้องเร่งรีบ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองก็ได้ที่คอยบีบบังคับตนเองนะคะ สรุปว่าแม้ว่าคุณจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ และในสภาพนี้ แต่คุณก็ไม่ได้ร้อนใจ หรือกระวนกระวายใดๆ เพราะตามที่ได้บอกไปแล้วว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเข้มแข็งมาก เพราะฉะนั้นใจที่เข้มแข็งย่อมเป็นใจที่อดทน อดกลั้นต่อความเหนื่อยล้า และอดทนต่อความเจ็บปวดได้ดีนะคะ แถมยังเป็นใจที่สงบ มีสติ มีสมาธิ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ควรมุ่งเน้นณปัจจุบัน ดังนั้นอุปสรรคที่เข้ามานะคะ หรือเวลาที่กระชั้นชิด ก็ไม่สามารถขัดขวางคุณได้นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็ความหมายคล้ายกัน คือสื่อถึงใจที่มุ่งมั่น แล้วก็สื่อถึงความชำนาญในสิ่งที่กำลังทำนะคะ สรุปว่าภาพรวมในเดือนเมษายน ชาวราศีเมษมีอาวุธครบมืออยู่แล้ว แล้วก็มีเครื่องมือที่ดีอยู่กับตัวด้วย คุณมีคุณสมบัติครบนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องง่าย ถ้าหากคุณต้องการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ หรือต้องการจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในแบบฉบับของคุณเอง ก็จัดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินความรู้ความสามารถที่มี นะคะ และเมื่อคุณรู้ล่วงหน้าอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้คุณเตรียมจัดสรรตารางชีวิตแล้วก็ตารางงานให้ดี เพื่อที่ในช่วงปลายเดือนนะคะ ทุกอย่างจะได้ลงตัว ไม่ติดขัด และไม่เร่งรีบนะคะ โดยรวมๆก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่คุณได้นะคะ ท่านบอกไว้ว่าช่วงนี้คือช่วงเวลาที่คุณควรอยู่ลำพัง ก็คือเป็นช่วงเวลาแห่งการกลับเข้าหาความสงบภายในนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ทบทวนอะไรบางอย่าง รวมถึงประเมินพฤติกรรมของตนเองในช่วงที่ผ่านมาด้วย แล้วก็เป็นไปได้ว่าการกลับเข้าหาความสงบในครั้งนี้มีโอกาสอย่างมาก ที่ความคิดของคุณจะตกผลึก ซึ่งจะส่งผลให้คุณได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากญาณหยั่งรู้ของคุณเองนะคะ ดังนั้นจงทำงานร่วมกับท่าน แล้วคุณจะได้รับคำตอบของคำถามที่ว่าสิ่งใดบ้างที่คุณควรทำ ควรปรับ หรือควรทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งนะคะ และเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านใดที่สูญเสียแม่ไปแล้ว คือแม่ของคุณอยากให้คุณรับรู้ไว้ว่า ความรักของแม่นั้นจะอยู่กับคุณและจะโอบกอดคุณไปตลอด เพราะสายสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณนั้นจัดเป็นสายสัมพันธ์ที่พิเศษที่ไม่อาจเสื่อมสลายไปง่ายๆนะคะ ค่ะต่อไปเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณนะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่มีศักดา จัดเป็นไพ่กุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากกุศลกรรม ส่งผลให้จะมีศักดามาก หรือจะมีเดชานุภาพมากนะคะ และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ หมายถึงแค่ในเดือนนี้นะคะ จะมีสมดุลทางอารมณ์และความคิด มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ไม่กลัวความลำบาก นะคะ เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้ ไม่ริษยาผู้อื่น ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของคนอื่นนะคะ โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่สำนึกผิด และด้วยความเต็มใจนะคะ รวมถึงให้ทาน รักษาศีลห้า นอกนั้นก็ทำบุญสร้างบุญตามที่คุณสะดวก ซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทำตามกำลังทรัพย์ กำลังใจและแรงศรัทธา นะคะ ค่ะก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนเมษายน เจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะ ตอนนี้พวกเขาต้องการให้คุณอุทิศบุญให้นะคะ พวกเขาค่อนข้างอยู่อย่างทรมาน นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็ชัดเจนเลย ว่าพวกเขาโกรธเคืองคุณอยู่ แต่ทางออกมีนะคะ ก็คือให้คุณหมั่นอุทิศให้พวกเขา โดยเฉพาะบุญที่ได้จากการทำสมาธิ ครั้งละ 5 นาทีถึง 10 นาทีก็ได้ค่ะ นะคะ ยังไงก็ทำให้เยอะหน่อยนะคะช่วงนี้ แล้วทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ พวกเขาให้โอกาสคุณในการชดใช้ ไม่ต้องกังวล แต่ก็ไม่ควรประมาท นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ และประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ